ทางสายเพลง ครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดพลาดเข้ามาหรือจู่ๆเสียงของผมก็ดังเข้ามาเอง ผมก็แค่อยากใช้เวลาที่ผมมีอยู่เหลือเฟือในตอนนี้ให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาบ้าง ก็อยากจะเล่าประสบการณ์ในการฟังเพลงของตัวผมเอง ของในแต่ละช่วงวัยของการเจริญเติบโต ว่าตอนสมัยประถมผมฟังเพลงแนวในเพลงอะไรบ้างกำลังอยู่ในช่วงกระแสนิยมในช่วงมัธยมต้นมัธยมปลาย มหาวิทยาลัยจนถึงวัยทำงานและเกษียณอายุการทำงานที่เป็นลูกจ้างประจำตอนอายุ สามสิบสอง ปีมาทำงาน ธุรกิจเล็กๆของตนเองอย่างจริงจัง ขอนำเสนอตัวเองแบบคร่าวๆ หรือแบบพอหอมปากหอมคอนะครับ ผมเป็นคนภาคใต้ครับ ผมจบมหาลัยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งหนึ่งทางฝั่งธนของกรุงเทพมหานคร ในสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ มีประสบการณ์ทำงานทางด้านคอมพิวเตอร์มาสามบริษัทในระยะเวลาสองปี เป็นครูจ้างสอนแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ในวิทยาลัยการอาชีพมาสี่ปีกว่าๆ และเป็นครูจ้างสอนวิชาคณิตศาสตร์มัธยมต้นมาหนึ่งภาคเรียน ปัจจุบันอายุเข้าหลักสี่เกิดปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีเจ้าคนปากมา เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับเท่าที่จำความได้ว่าตัวเองเริ่มฟังเพลงและมีความสุขสนุกกับการฟัง เพลงก็น่าจะเป็นช่วงประถมสองช่วงนั้นเป็นช่วงอายุที่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตผมเป็นอย่างมาก เป็นช่วงเริ่มต้นของการเกเรขาดเรียนประจำจนเป็นที่พูดถึงของคนในหมู่บ้าน แน่นอนเพลงที่เป็นที่นิยมของคนในหมู่บ้านชนบท โดยทั่วไปก็คงหนีไม่พ้นเพลงลูกทุ่งและเพลงเพื่อชีวิต หมู่บ้านผมจัดว่าเป็นหมู่บ้านที่สะอาดปราศจากสิ่งไม่ดีสิ่งที่สร้างความเสื่อมโทรมให้กับสังคม หรือถ้ามีก็น้อยมาก คนในหมู่บ้านก็มีความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาหมู่บ้านทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีซึ่งจัดดำเนินการขึ้นเอง โดยคนในหมู่บ้านร่วมกับวัดทำให้ผม ซึ่งเป็นเด็กในหมู่บ้านรู้สึกมีความประทับใจในช่วงชีวิตของเวลานั้นเป็นอย่างมากตอนผมอายุประมาณแปดขวบอาจจะเรียกได้ว่าวิสัยทัศน์หรือโลกทัศน์หรือประสบการณ์ ชีวิตของเรายังไม่มากหรือโลกแคบก็ว่าได้ทำให้การมองสิ่งของรอบข้าง สภาพแวดล้อมรอบตัวจึงเต็มไปด้วยความสนุกความสุขแม้ว่าในเวลานั้นครอบครัวของผมกำลังประสบปัญหาอยู่ก็ตามเด็ก ก็คือเด็กครับไม่คิดอะไรมากนอกจากเที่ยว และเล่นสนุกไปตามประสารอดตายมาจนถึงทุกวันนี้ได้ก็เป็นบุญมากแล้วครับ มาเข้าเรื่องเพลงเพลงไทยในยุคนั้นผมอยู่ประมาณประถมสองที่ผมจำได้แม่นเพื่อชีวิตก็วงซูซูยุคทำดันดีวงคนด่านเกวียนวงคันไถพงเทพกระโดนชานาน วงคาราบาว ซึ่งวงดนตรีเหล่านี้จะมีอิทธิพลต่อวัยรุ่นในหมู่บ้านมาก และเหล่าเด็กๆ จะสนุกกับการได้ออกไปเต้นกันในงานเลี้ยงงานประเพณีต่างๆ ซึ่งในสมัยนั้นงานเลี้ยงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชหรืองานแต่งมักจะว่าจ้างเครื่องเสียงจากนอกพื้นที่มาสร้างความบันเทิงกันภาย ในงานเราเรียกว่าเทค หรือเต้นเทคหลายคนคงไม่รู้จัก และไม่เคยเห็นในยุคปัจจุบันเทคนั้นต้องทำในที่โล่งแจ้งจะมีโครงเหล็ก สี่ถึงหก เสาแล้ว มีโครงเหล็กพาดเชื่อมต่อกันทุกเสารอบๆโครงเหล็ก ด้านบนก็จะประดับไปด้วยดวงไฟสีสันต่างๆ และตรงกลางก็จะมีดวงไฟขนาดใหญ่มีสีหลายสีหมุนรอบตัวเองได้ สามร้อยหกสิบ องศาเราเรียกมันว่าไฟเทค ซึ่งในงานเลี้ยงที่มีเทคก็จะเต็มไปด้วยผู้ใหญ่ขี้เมาวัยรุ่นหัดเมา และเราเด็กแกล้งเมาเพราะอยากเต้นก็จะเมาแฟนตาสีต่างๆโค้กสไปรท์พวกเราสนุกกันมาก ในแก๊งสมัยนั้นก็จะมีตัวหลักนักเต้นกันอยู่ประมาณสี่คนเรามักจะนัดเจอกันทุกงานและงานก็มีเกือบทุกอาทิตย์และวันที่ไม่มีงานเลี้ยงก็ใช่ว่าจะได้นอนอยู่บ้านแต่หัวค่ำนะเพราะเราจะต้องไปดูหนังกลางแปลงบ้าน ผมเรียกหนังฉายหนังตะลุงมโนราลิเกตวันเจ็ดคืน บางคืนก็เดินสาย ช่วงชีวิตสมัยนั้นมันสุดจริงๆ สมัยนั้นเพลงสมัยใหม่ที่เริ่มเข้ามามีอิทธิพลต่อพวกเราเลย ก็คือเพลงของคุณติ๊กชิโร่มันสุด ติ่งจริงๆเฮียแกมายุคนั้น เต้นกันมันกระจายไม่ว่าจะเพลงออกมาเต้นเพลงชัยโยเพลงมนุษย์ค้างคาว พอเข้าช่วงประถมสามคราวนี้ก็เริ่มมีแนวเพลงใหม่ เข้ามาในหมู่บ้านมันคือแนวร็อกและวงแรกที่ผมรู้จัก ก็คือหินเหล็กไฟมันทำให้เหล่านักเต้นเทคทั้งหลายอยู่นิ่งกันไม่ได้เลย เมื่อได้ยินเสียงกลองของเพลงนาแมวดังขึ้นมา พวกเราสนุกกันมากในยุคนั้นกับเพลงของวงหินเหล็กไฟ จากนั้นมาคำว่าเทคตามงานเลี้ยงต่างๆ ก็เริ่มจากหายไปเมื่อเริ่มเข้าสู่ยุคของวิดีโอคาราโอเกะมันเลยทำให้ผมเริ่มหันมาฟังเพลงมากขึ้น ซึ่งแน่นอนแนวเพลงที่ผมเลือกคือแนวร็อก ซึ่งก็จะแตกต่างจากกลุ่ม เพื่อนๆในรุ่นเดียวกันที่ฟังเพลงตลาดในยุคนั้นก็ประมาณวงบอยสเกาลิปกับออยมอสเตา สมชาย ผมเริ่มเข้าสู่วงการร็อกไทยตอนอยู่ประถมสี่ด้วยวงไฮร็อกเริ่มสะสมเทปคาสเซ็ตที่ได้จากพี่ชาย ซึ่งเดินทางสายนี้อยู่แล้ว แต่ตอนนั้นทางพี่ชายเข้าสู่วงการร็อกต่างประเทศไปแล้ว ผมจึงได้รับมรดกตกทอดเป็นวงร็อกศิลปินไทยจำได้ตอนนั้นโทรหาพี่ชายตอนอยู่ประถมห้าพี่ช่วยซื้อและส่งมาให้หน่อย ก็ไม่รู้หรอกนะว่าพี่มีตังค์หรือเปล่า แต่เราอยากได้วงแรกที่สั่ง ซื้อคือวงบิ๊กกันพี่ก็จัดให้แต่มันไม่เท่านั้นมันตามมาด้วยของแถมอีกสี่วงที่ไม่เคยได้ยินแต่มันยังก้องอยู่ในรูหูมาจนถึงทุกวันนี้สี่วงนั้นก็คือ วงสามโลกธาตุวงยังบลัดวงปฐมพรและที่สุดของที่สุดวงดอนผีบินชุดโลกมืดที่พี่ชายได้ซื้อมาจากหน้าคอนเสิร์ตวงมิเทลิคือที่มาแสดงในประเทศครั้งแรก และน่าจะเป็นครั้งเดียวผมฟังห้าวงนี้วนไปวนมาอยู่ในหัวตั้งแต่ประถมห้านี้ผมมันบ้าหรือเปล่าในขณะที่เพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันฟังแรฟเตอร์อยู่และช่วงนั้นก็ยังตามมา ด้วยหินเหล็กไฟชุดสองชุดคนยุคเหล็กกลายเป็นว่าหนักเข้าไปอีก พอผมอยู่ประถมหกดนตรีพวกร็อกการตลาดก็เริ่มมาก็ได้แก่วงวายเซเว่นวงฟรายซึ่งตอนนั้นผมไม่ชอบเอามากๆเพราะรู้สึกว่ามันเด็กๆห้าห้าห้า แต่ผมกลับเจอจุดเปลี่ยนของตัวเองเมื่อวงนี้เกิดขึ้นมาในเมืองไทยและกลับชอบเอามากๆมันช่างแตกต่างและโดนใจคือวงโมเดิร์นด็อกนี้มันบ้าไปแล้วไอ้หมอนี้มันเป็นใครทำให้มันบ้าได้ขนาดนี้เก็บตังไปซื้อมาพอฟังเพลงอื่นๆที่ไม่ได้โปรโมทเรากลับเข้าไม่ถึงแต่ก็ยังชอบอยู่ ซึ่งในตอนนั้นเพลงร็อกยุคใหม่ก็เกิดขึ้นมากก็ได้แก่วงโลโซ วงสมายบัฟฟาโรวงพองพองวงแบ็กอัพ วงมอกระจายและอีกมากมายซึ่งผมก็ไม่ชอบเพราะคิดว่ามันเด็กๆห้าห้าห้าแต่ก็ต้านทานกระแสของวงหนึ่งไม่ไหวเพราะเพื่อนๆในหมู่บ้านเขาชอบกันเหลือเกินผมเลยตัดสินใจซื้อมาคือวงโลโซชุดสองจะบ้าตายซื้อมาเปิดฟังผมแทบจะคว้างทิ้งเพลงไม่ได้เรื่องเอาซะเลยคิดในใจจบแน่ชุดนี้โลโซแต่ที่ไหนได้มันกลับดังกว่าชุดแรกอีกนี้แสดงว่าผมมันไม่เหมือนคนอื่นจริงห้าห้าห้า พอช่วงผมเข้ามัธยมวงการเพลงไทยก็ได้รับอิทธิพลจากต่างชาติมากขึ้นมีเพลงแดนซ์เพลงแรปเข้ามาอย่างเช่นเพลงโนโคกซึ่งปัจจุบันก็ยังมีผับบาร์หลายแห่งยังคงเปิดอยู่และช่วงมัธยมผมก็เริ่มหันหน้าเข้าสู่โหมดบ้าเรียนตั้งใจเรียนเพราะชอบกับคำว่าท็อปกับรองท็อป มันคืออะไร มันคือผลสอบวัดผลรายวิชาต่างๆเมื่อผมได้รับการประกาศชื่อว่าตัวเองเป็นรองท็อปหรือท็อปได้คะแนนสูงสุดมันเกิดความภาคภูมิใจจากเด็กที่หน้าตาขี้เหร่ไม่มีใครสนใจก็เริ่มเจอทางสว่างเริ่มบ้าเรียนขยันทำการบ้านส่งการบ้านทุกวันจากเด็กเที่ยวตั้งแต่เล็กๆที่ไปบ้านเพื่อนพ่อแม่ของเพื่อนไม่อยากให้เข้าบ้านเพราะถูกตราหน้าว่าเด็กคนนี้มันต้องเกเรสุดๆเพราะบ้านผมมันเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นของหมู่บ้านเพราะคุณพ่อเป็นช่างตัดผมที่อัธยาศัยดีพูดดีพูดสนุกกับคนทุกเพศทุกวัยบ้านผมจึงเป็นแหล่งเริ่มต้นของการฝึกอบายมุขทุกประเภทและแหล่งรวมเรื่องเล่าต่างๆที่คนในหมู่บ้านมาคุยโม้กัน มาอ่านข่าวหนังสือพิมพ์ประจำหมู่บ้านมาเล่นหมากฮอตเล่นไพ่กันบ้างแบบเด็กๆมันจึงเป็นที่รังเกียจของผู้ปกครองของเพื่อนวัยเดียวกันรังเกียจขนาดไหนนะเลยขนาดที่ว่าผมไปเที่ยวบ้านเพื่อนเดินเข้าระเบียงบ้านคุณยายเขากวาดบ้านตามรอยที่ผมเดินอะนะพร้อมสะบัดไม้กวาดแบบแรงๆจนผมรู้สึกได้จากวันนั้นมาผมจึงปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตใหม่ คือไม่ไปบ้านเพื่อนอีกเลยถ้าไม่จำเป็น ซึ่งวิธีการหรือสิ่งที่ทำให้ผมสามารถ อยู่ติดบ้านได้โดยไม่ต้องไปเที่ยวกับเพื่อนได้นั้นก็คือการฟังเพลงและฝึกซ้อมเล่นกีตาร์ถ้าให้เล่าถึงการฝึกเล่นกีตาร์ผมก็ฝึกเล่นมาตั้งแต่อายุประมาณช่วงประถมสี่พอช่วงประถมห้าก็กวาดเล่นเพลงเพื่อชีวิตที่หนังสือเพลงรวมเพื่อชีวิตเล่มโตๆหลายร้อยเพลงกับเพื่อนที่เคยเต้นด้วยกันผันตัวมาเป็นนักร้องเพื่อนก็เก่งร้องได้เกือบหมดทุกเพลงเราก็ตีคอร์ดตามได้หมดทุกเพลงก็สนุกกันไปตามประสาเด็กบ้านบ้านเล่นกันหน้าบ้านริมถนนนั่งดูรถและคนผ่านไปผ่านมาตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนเกือบเที่ยงคืนแล้วก็เริ่มทยอยกันกลับบ้าน แรกๆก็เล่นแต่เพลงเพื่อชีวิตก็ได้แก่วงคาราบาวงคันไทยวงคาราวานวงคนด่านเกวียนวงพงศิษฐ์คัมภีร์วงกระท้อนวงซูซูวงนิกนิรนามและอีกมากมาย จนกระทั่งมาถึงจุดเปลี่ยนของการฝึกเล่นเมื่อมีเพื่อนรุ่นพี่มาเล่นเพลงแนวใหม่ในยุคนั้นให้ดูจึงทำให้ผมรู้จักกับ Power Chord หรือคอร์ดร็อกนั้นเองในเพลงบุษบาของวง Modern Dog ซึ่งมันก็แปลกใหม่สำหรับผมมาก และที่สำคัญมันไม่ได้ยากจับแค่สองนิ้ว คือนิ้วชี้กับนิ้วนางมันจึงเป็นการเปิดโลกสำหรับเด็กคนหนึ่งว่าเพลงร็อกมันคงเป็นอะไรที่ยาก เพราะเราก็ฟังเพลงร็อกอยู่แล้ว แต่ไม่เคยคิดจะฝึกเล่นก็คิดดูสิเพลงร็อกสมัยนั้นป๊อปเดอะซันแห่งหินเหล็กไฟแก่เล่นสักใครมันจะไปฝึกเล่นตามได้ แต่พอมาเห็นแนวทางการเล่นของเพลงบุษบามันเล่นวนไปมาแค่สี่คอร์ดมัน จึงเป็นการจุดประกาย และพัฒนาต่อไปในการเล่นเพลงอื่นๆ ได้จากนั้นมาเราก็เริ่มแกะเพลงร็อกต่างๆ ที่เราเคยฟัง และพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ แต่ก็ใช่ว่าจะเก่ง เพราะเราขาดการเรียนรู้และหลักการฝึกที่ถูกต้อง เพราะครูของเราก็คือกลุ่มเพื่อนและรุ่นพี่ที่โตมาด้วยกันกีตาร์จึงเป็นแค่เพื่อน คลายเหงาไปในที่สุด หลังจากผ่านช่วงมัธยมต้นสู่มัธยมปลายการฟังเพลง ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จากฟังเพลงร็อกไทยมามาก ทั้งใต้ดินและบนดินก็เริ่มหันมาฟังเพลงร็อกสากลมากยิ่งขึ้นแน่นอนครับแรกๆ ของการฟังเพลงร็อกสากลผมคิดว่าหลายคนต้องเริ่มต้นเหมือนกับผมนั้นก็คือ Scorpions เพลงร็อกหวานหวานง่าย ต่อการฟังง่ายต่อการร้องตามและฝึกเล่นกีตาร์ตามได้ไม่ยากหลังจากที่ไล่ฟังจนเกือบหมดทุกอัลบั้มก็เริ่มเปิดใจกับวงใหม่ๆ ผมนั้นได้รู้จักกับ Megadeth ก่อน Metallica ในชุด Risk ซึ่งพี่สาวซื้อมาให้พี่ชาย เพราะรู้ว่าพี่ชายชอบวงนี้อยู่ ซึ่งผมฟังแล้วก็บอกเลยว่าไม่ชอบเพราะเข้าไม่ถึงแนวเพลง และชุดนี้ก็เป็นชุดใหม่ที่ลุงเดฟแกเปลี่ยนแนวให้มันเบาลงเลย ไม่ประทับใจกับการฟัง Megadeth ในครั้งแรก แต่เมื่อมี Megadeth เข้ามามันก็มีเสียง หรือสัญญาณอะไรบางอย่างของอีกวงนั่นคือ Metallica ซึ่งชาวคอร็อกต่างประเทศก็ต้องพูดถึงเพราะสองวงนี้มันก็เหมือนคู่แฝดหรือคู่แข่งกัน ซึ่งเมื่อผมเปิดใจฟัง Metallica ครั้งแรกกับชุดปกดำที่มีแต่ รูปงูสปริงซองอยู่ตรงหน้าปกมันช่างเป็นอะไรที่สุดยอดมากกับท่อนแรกของเสียง rhythm ของกีตาร์และเสียงกลองที่มันแน่นๆ เป็นจังหวะของเพลง Enter Sandman บวก กับช่วงนั้นผมซื้อเครื่องเสียงใหม่ และตีตู้ลำโพงเองด้วยความภาคภูมิใจมัน จึงเป็นการเปิดโลกทางดนตรีของผมขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็เปิดมันวนไปมาทั้งวันทั้งคืนสิครับนึกย้อนกลับ ไปก็ต้องขอบคุณข้างบ้านที่ไม่เคยมาด่าหรือว่ากล่าวตักเตือนเราเลย ในเรื่องของการฟังเพลงเสียงดัง เพราะถึงแม้ว่าผมจะเป็นเด็กบ้านนอกแต่หมู่บ้านผม ทุกบ้านหลังคาจะชนกันเกือบทุกหลังเหมือนสลัมในเมืองกรุง เพราะเราเป็นเครือญาติกัน ดังแล้วไม่พอยังฟังไม่รู้เรื่องและไม่เพราะเอาเสียเลยสำหรับคนปกติทั่วไปหลังจากนั้นก็ไล่ฟังและหาซื้อมาเก็บไว้เกือบทุกอัลบั้มก็มีทั้งชอบบ้างไม่ชอบบ้าง หลายคนบอกชุดปกดำเป็นชุดที่เพลงเบาลงจากชุดก่อนๆคนที่ฟังมานานตั้งแต่เริ่มก็จะไม่ชอบ เพราะทางวงมีการเปลี่ยนแนวเพลง ให้เบาลงเอาใจตลาด แต่สำหรับผมชุดปกดำนี้แหละดีสุด เพราะเพลงฟังได้ทุกเพลง แต่อีกชุดที่ดีก็คงไม่พ้นชุดแรกเลยคือ Kill Them All ซึ่งจริงๆ แล้วผมก็ฟังมาก่อนชุดปกดำ เพราะเคยฟังตอนพี่ชายเปิด แต่ด้วยระบบเสียงมันยังสู้ตอนทำชุดปกดำไม่ได้มันเลย ยังไม่กระแทกรูหูได้เท่าชุดปกดำหลัง จากฟัง Metallica มาจนอิ่ม จึงเปิดใจให้กับ Megadeth อีกครั้ง เพราะเราประสบการณ์หูเริ่มมากขึ้นละกับชุดเขาดาวถึงทิงเชิญต่อด้วยชุดอิงเชย มันดีว่า มันดีไปซะทุกอย่างกลอง rhythm กีตาร์ไลเบสมันดีไปหมด และมันดูทันสมัยกว่า Metallica ก็ไล่ฟังไปยังชุดก่อนๆไปเรื่อยๆจนหมด ก็พบว่าอีกอัลบั้มที่ชอบคือ Rust in Peace แต่พอฟังไปมากๆสุดท้าย กลับมาชอบอัลบั้ม Risk เพราะฟังแล้วดูทันสมัยและมีหลายอารมณ์ก็ยังงงๆกับตัวเองอยู่เหมือนกัน จากนั้นมาการฟังเพลงของผมก็พัฒนามาทางสาย thrash มากขึ้น แต่ก็ชอบอยู่วงเดียวคือวง Pantera เพราะชอบการกัดสายกีตาร์ของ Dimebag Darrell มันช่างเป็นการเปิดโลกจริงๆสำหรับสายนักกีตาร์ร็อกเสียงมันบาดลึกเข้าไปในจิตใจ ยิ่งได้ดูวิดีโอการแสดงสด ซึ่งผมได้มาจากการไปสอบเรียนต่อมหาลัยที่เมืองกรุงเพื่อนที่ไปอยู่ก่อนพาไปเดินตลาดสะพานพุทธตอนกลางคืนมัน ก็เป็นการเปิดโลกของเด็กบ้านนอกขึ้นมาอีกว่าเฮ้ย วัยรุ่นกรุงเทพเขาฟังเพลงกันแบบนี้เว้ย มีร้านขายเสื้อขายรองเท้า ขายซีดีวงดนตรีร็อกต่างประเทศกันเยอะมากนั้น จึงเป็นจุดที่เราอยากมาอยู่กรุงเทพตัวนั้น ได้มาสองวงคือวง Pantera กับวง Slayer สำหรับ Pantera นั้นคุณได้ไปต่อแต่วง Slayer ไม่ไหวออกแนว speed metal ฟังยากผมก็บ้าฟัง Pantera มันต่อไปก็เหมือนเดิมไล่หามาฟังมันทุกชุดเท่าที่หาได้ แต่ก็ฟังได้เฉพาะชุดที่เป็นนักร้องที่ชื่อฟิลแอนเซลโม เพราะคนก่อนหน้านั้นเหมือนทางวงยังหาแนวทางไม่เจอ มาสู่ยุคมหาวิทยาลัยผมก็ได้พาตัวเองมาอยู่เมืองกรุงกับเขา จนได้มาก็เหมือนมาเรียนรู้การใช้ชีวิต ในทุกรูปแบบ แต่แบบคนไม่มีตังค์นะเงินค่าเรียนก็ที่บ้านส่งช่วงแรกๆ ก็ติดเที่ยวไปกับเพื่อนๆที่เขามาอยู่ ก่อนก็พาเราไปเปิดโลกในที่ต่างๆ ตลาดกลางวันตลาดกลางคืนที่ขายของเก่าเที่ยวฟังเพลงกินเหล้าเมายาไปตามประสาดูหนังโรงหนึ่งโรงสองโรงเอกมาครบมีครบจริงๆ ขอบคุณเพื่อนๆ และพี่ๆที่พามาเรียนรู้ประสบการณ์ครับ การฟังเพลงก็มันเหมือนเป็นการสานต่อในสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว ก็เหมือนการเก็บตกในสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว หลังๆก็มาทางกีตาร์โซโล่อย่างสตีไว้กับโจสทรีอานีแต่ก็ไม่ค่อยชอบมากแค่พอทำให้รู้เทคนิคในการเล่นกีตาร์มากขึ้น มาถึงตรงนี้หลายคนคงคิดว่าผมต้องมาเรียนต่อในสาขาวิชาที่เกี่ยวกับทางดนตรีแน่ๆเลย แต่ไม่เลยครับผมกลับเลือกเรียนในสายคอมพิวเตอร์เพราะได้รับอิทธิพลมาจากการเรียนในตอนมัธยมปลาย ที่เพื่อนเด็กเรียนพากันอยู่ในห้องคอมเราก็เลยอินมาบ้างเลยสมัครเรียนต่อในสายวิทยาการคอมพิวเตอร์ทำให้มาเจอกับเพื่อนเด็กเทพนั้นก็เลยทำให้เรามีเพื่อนสองกลุ่ม คือเพื่อนเด็กใต้ด้วยกันและเพื่อนเด็กเทพ เลย เด็กเทพเขาก็ฟังเพลงแนวอิเล็กทรอนิกร็อกอย่างวงลิงกินผักวงขมง Slipknot แต่ผมกลับชอบอยู่สามวงคือ วง Drowning Pool กับวง Steph และวง Creed ช่วงนั้นก็เรียนไปด้วยเล่นไปด้วยมีไปห้องซ้อมดนตรีกันบ้างกับกลุ่มเพื่อนเด็กเทพ ซึ่งก็แค่ผ่อนคลาย จากการเรียนเขียนโปรแกรมภาษา Pascal ภาษา Assembly ภาษา C ภาษา พี เอช พี และแล้วการเรียนเขียนโปรแกรม และการบ้าประกอบคอมพิวเตอร์ที่ชอบเดินพันทิปกับคลองถม ในคืนวันเสาร์ก็กลืนกินผมทำให้ผมถอยห่างจากการบ้าฟังเพลงร็อก จนเข้าสู่โหมดการมีแฟนอย่างจริงจังและเริ่มเข้าสู่วัยทำงานในสายคอมพิวเตอร์ก็เป็นอันสิ้นสุดการฟังเพลงร็อกในแบบต่างๆ ไป พร้อมกับเทป พี ซี ดี เถื่อนที่คุณประเทืองทำให้เรามีวง Metallica ทุกชุด วง Megadeth ทุกชุดจนนำมาเก็บเป็นแบบไฟล์ดิจิตอลหรือ เอ็ม พี สาม จนทุกวันนี้ในขณะที่วงการเพลงร็อกก็เบาบางลงและถูกลืมไปกับกระแสเพลงอื่นๆ แต่สำหรับผมก็ยังกลับมาฟัง Megadeth กับ Pantera อยู่เสมอโดยเฉพาะ Megadeth เป็นวงที่ฟังแล้วไม่น่าเบื่อดูทันสมัย อยู่เสมอก็คงเปรียบได้กับวงร็อกไทย อย่าง Silly Fools สมัยบางโตที่เหล่าสาวกไทยบอกว่าเพลงแก่ มาจากอนาคตซึ่งต่างจาก Metallica ที่ผมไม่อยากกลับไปฟังใหม่ เพราะรู้สึกมันเดิม ฮ่าฮ่าลีทีมเดิมวนไปวนมาจนเบื่อ ถึงตอนนี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ทนฟังมาจนถึงตรงนี้ก็ไม่ได้หวัง หรือไม่ต้องการให้ใครชอบใน บทความนี้แค่อยากบอกเล่าประสบการณ์ในการฟังเพลงของตัวผมเพลงมาตั้งแต่เด็กที่ได้รับอิทธิพลการฟังเพลงมาหลายรูปแบบ จนสุดท้ายแล้ว ก็พบว่าเพลงทุกแนวมันก็มีความไพเราะของมันจากเพลงที่เราไม่เคยชอบ และดูถูกมันในอดีตพอเรามีวัยวุฒิที่เพิ่มมากขึ้นเราก็กลับชอบ และหลงรักมันได้เหมือนกัน และเสน่ห์ของเพลงอีกอย่างหนึ่งพอช่วงวัยเราโตขึ้นการตี ความหมายของเพลงที่เราฟังในเพลงเดียวกันจะเปลี่ยนไปตามประสบการณ์ชีวิตของแต่ละคน สุดท้ายนี้ทุกท่านมีประสบการณ์ในการฟังเพลงเป็นแบบไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
เราไม่ฉีดแต่เราเสพเรามันเทพเสพแล้วไม่ตาย มันไม่ง่ายรักเทียมร่างกายร่างเร จะแท้ พวกหัวร้อนแนว สำแดงเมตตา พวกหัวเล็กเล็กมันถึงเวลา รวมพลคนบ้านาราอดมาเหล่าคนคูณเล็กเน็กบรันลุลักสูอยู่บนจบที่เหนือกว่า รู้พร้อมกันว่ารัก never die เราชาวรักรัก เพเราเสพรักรัก สามเราบอกมา สายเลือดชาวรัก ถึงเวลารักรัก เราไปพลังรักรักลมหายใจแห่งรักไม่มีวันตายรัก never die เพื่อคำไม่ง่ายมีความซับซ้อนโซโลกเพราะฉันยิงเสียงให้ปราณจากกูหูให้ควันในหน่วงเหมือนผูกรุนลึกคำจิตพญานหาในลองรอยควันเทียมรักรอกสันจากยาน สายเลือดชาวรัก อนุรักษ์โซอยู่บนจุดที่เหลือกา เราพร้อมกันว่า rock never die เพเราชาวรักรักเพเราเสพรักรักสำรองบอกมา สายเลือดชาวรัก ถึงเวลารักรักระเบิดพลังรักรักรำลายใจแห่งรักไม่มีวันตายรัก never die Never die. ชนกลุ่มน้อยเสียจะปักปรุงตัวมัวสูงไอ้พวกเสียสูงตรอยตัวออกมา ไอ้เมกาเดธไอ้พันเตระเซปุลตุระเมทัลลิกากูจะบ้ากูจะบ้า รู้พร้อมกันว่ารัก never die พวกเราชาวรักรัก พวกเราเสพรักรักสำรองขาดมือ สายเลือดชาวรัก ถึงเวลารักรักระเบิดพลังรักรักลำไหลใจแห่งรักไม่มีวันดูรัก never die เราพร้อมกันว่ารัก never die Rock never Rock never die. พวกเราชาววัด พวกเราเสพรัก สำราอาจมา สายเลือดชาวร็อก ถึงเวลารัก รักเดินกับลารัก รักไล่ใจ and rock ไม่มีวันมอง Rock never die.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 